ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Minecraft โลก ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข และรื่นรมย์ เดี๋ยว แล้วนี่มันอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมแกะเป็นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว แกะ <laughs> เดี๋ยวทำไมถึงกลับหัวกลับหางอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมแกะพวกนี้ถึง What the fuck?
What the fuck was that?
เฮ้ย skeleton นี่นายก็เป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมสัตว์บนโลกนี้มันถึงกลับหัวกลับหางกันไปหมดเลยเนี่ย Holy shit นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่า ไม่ เอาแล้วก็ต้องกราบที่ชมมันด้วยนะผมนะก็วันนี้กลับมาอีกคนผมในรายการอย่าลืม CSCS นะผมไม่ CS นะฮะก็ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft PE นะผมนะ ก็วันนี้เราจะมา เล่น สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเพิ่งไปค้นเจอมานะครับผมนะนั่นก็คือเราจะทำให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์บนโลกนี้นะครับ มันกลับหัวกลับหางนั่นเองนะผมนะ ก็ อันนี้ก็ผมเพิ่งไปค้นเจอมานะผมถ้าใครรู้มาก่อนหน้านี้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่นี่คือผมเพิ่งเจอจริงๆ โอเค ก็ วิธีมันมีอยู่ว่านะครับ คือ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำให้ตัวเรากลับหัวกลับหางใช่ไหมเราก็แค่ออกจากเกมไปครับ โอเค ให้เราออกไปหน้าเมนูก่อนนะผม หลังจากที่เราออกมาหน้าเมนูให้เราไปที่ setting ครับผม ไปที่โปรไฟล์ให้เปลี่ยนชื่อครับ ไม่ว่าชื่อของคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้ลบออกทั้งหมด แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อนี้ครับผม GRUMM นี่ครับ จากนั้นนะให้เราลองกลับเข้าไปที่โลก ของเราอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น และนี่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่ามันใช้ทฤษฎีอะไรนะ แต่ว่า what the fuck <laughs> นี่มันอะไรกันนี่ โอเค แล้วก็ถ้าเราอยากจะทำให้สัตว์ต่างๆกลับหัวไปด้วย ก็มีวิธีดังนี้เลยครับผม ให้เราเอาไอ้นี่มานะผมนะ ไอเนี้ยให้เรา เดี๋ยวผมขอ ไอ้นี่ก่อน เอามาจาก อันนี้นะผม เนี่ย ป้ายชื่ออะ แล้วก็ให้ต่อมาให้เราใช้อุปกรณ์อันนี้นะครับผม เขาเรียกอะไรว่าทั่งปะ anvil เหรอให้เราใช้ anvil วางไปครับ แล้วก็ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อของ แป๊บแป๊บ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี้ เนี่ย ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อของ name tag นะผม ให้เราเปลี่ยนเป็นเหมือนชื่อเราเลยนะครับผม เปลี่ยนเป็นกรัมครับ GRUMM แค่นี้ครับ แล้วก็เอาออกมาเลย เรียบร้อย แล้วก็ ให้เราทำการเอาป้ายชื่อพวกนี้นะครับ ไปใส่ตามสรรพสัตว์นะครับผม มันก็จะเกิดสิ่งนี้ครับ 3 2 1 <laughs> แกน้อย 3 2 1 <laughs> What the fuck 3 2 1 <laughs> ว้า <laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้น โคตรโหด <laughs> เอ้ยกลับหัวกลับหาง <laughs> What the fuck นี่มันเกิดอะไรขึ้น วิ่ง วิ่ง What the fuck ดูแกดูแกช <laughs> ดูสองตัวนั้นเลย Enderman มาเนี่ย <laughs> Enderman ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ยเขาคาบินกลับหัว Creeper <laughs> What the fuck ดูขามันดิ Oh my god Oh my god Oh <laughs> What the hell นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกอย่างมันกลับหัวไปหมดเลย ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย What <laughs> What the fuck <laughs> ทำอะไรของกูเนี่ย โอ้ยพอเถอะ เอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนะก็สิ่งสำคัญเลย <laughs> ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะผมนะก็ถ้าคลิปนี้ถึง 500 ไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนลง One Piece Grand Adventure นะผมนะก็ผมโหลดมาแล้วนะผมนะช่วงนี้ก็คลิปลงเกมก็ไม่ค่อยได้ลงแต่ Minecraft นะผมนะ ผมก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับผม